อืงัดเนาะทุกครั้งสบายดีพ่อพี่น้องสบายดีเอฟซีเนาะสบายดีเด้อพ่อพี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดเนาะพ่อพี่น้องสบายดีปีใหม่เนาะมื้ออื่นกับปีใหม่มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นปีใหม่มือนี้ส้มไทยปีเก่าเนาะพ่อพี่น้องสบายดีเด้อมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ปีใหม่สิเอาเสือที่ปีใหม่ซื้อมาเนาะไปให้น้องๆมาเขียนบาดหัวขูดเนาะแต่ว่าปีใหม่ก็ได้เขียนซื้อไว้เด้อเนาะมืออื่นอีเขียนซื้อไว้ก็บ้าบี เดีสรงเสื้อกระเทียมซื้อไว้วดแต่ติดซื้อไว้เดียบร้อยซื้อที่พี่ไม่วัดรเอวเด็กกะเวลาไปแจกจะสบายเนาะพี่หน้องเขียนซื้อไว้แต่ละโตเนาะแต่ว่ามีแต่สินเนาะพี่น้องที่พี่ไม่แบบมาบนได้เขียนซื้อเนาะสิเพราะว่าเขาสีไปแทนใส่โตเล็กน้อยอีกเสื้อหนึ่งเนาะสิได้เราบ่าไหมแทกบ้าบ้าฮะดาวไหมแจกแค่หนุ่มนะเสื้อเสื้อพี่ไม่กะเขียนซื้อไว้เดียบร้อยเนาะพี่หน้องเวลาไปแจกมันจะสบาย รัตสมองแม่นนเนาะพีนะ่น้องท่าสิไปแจกน้องๆนักเที่ยนบ้านอันนี้เนาะท่อพูมันท่พูเนาะพี่นอนะ้องแล้วก็ต้องขอบคุณเนาะขอบคุณขอบใจหนาะดีหน,ะนาเนาะทีขอบคุณในรายเดอ้อขอบคุณในรายเดอ้อส่งเงินมาหนึ่งลอยเรียญนะเนาะพี่น้องให้พี่ไม่ไปซื้อเสื้อนักเที่ยนเนาะซื้อเสื้อนักเที่ยนมาแจกน้องๆนะักเที่ยนบ้านทนะ่อพูเนาะขอบคุณในะรายเด้อนะหน้าหน้าเพื่อนบอกว่าอันนี้เนาะเอาไปแจกเพราะว่าเป็นของขวัญเนาะปีใหม่ให้น้องๆมาเที่ยนเนาะคลองขวัญปีใหม่เนาะว้มเนาะ เป็นสุดนักเทีนาะไปนาะพีนอหมื่นห้าสิไปแจกนอท่งเที่ยวลวดนเออโทรศัพท์มั้งน่ะนักอะไรอะไรมาสงสงสง หอดแล้วเนาะพี่น้องนักเรียนกำลังเขียนหนังสืออยู่เนาะเดี๋ยวฮอสิถธาคู่เป็นออกเด่นคือเก่าเนาะพี่น้องเขาจังสีเอาไปให้น้องเหมือนนี่คือคนหน่อยแต่เนาะนักเรียนมาบอกผมประจักษ์หอดแล้วเนาะสบายดีครูมื่อเนาะสบายดี นานฮะดคาทงหาอันนึงเท่าไรนะทงหำบาบหาเออสามสโอ้จดอันนี้วะจเนี่ยเพิ่งจะให้จดเดยอจดว่าเขามาซอยห้งเย็นเท่าไรเท่าไรเนาะสามสิบหาสามสิบหาสาสบาสบยดีเอ้าอนีนักเรียนขึ้นหน่อยแท้ ขาดวะนี ات, ่โอ้มือนี้เนาะมือนี้วันวันที่สามจุดเอ็ดเนาะตีใหม่เขาตีบ้านนี้บาดนี้สุดหนักจะอะไรสุดจะเาฟูดเอายังไโอ้ประมาณบดสามล้านกลอวให้เดสามหา่องมองสามหาบริษัอะไรไกลสามประมาณสาปดเออเเินห้ามืนั้นอะ เงม่ปมามกัวเโอเพินทามด้วยน้อว่าเออข้ามาเออเทงเยียนเมื่อตอนไรแหละกะสื่อคองมาาห้ักเยียนเมื่อตอนไรเพิ่นสีเอาไปเห็นยังกาเงินซุ้มซ้นะเออเอาเขาเงินซุ้มซ้นที่มาสวยานะโอีครับเอาเขาเงินซุ้มซ้นมามีคนนอะไรสุดเพงนี่สุดนี้ดเก่าเก่าแสนเก่าสิบพันสุดสุดบ้า เด็นไเคียนหน่อยเคยเหมือนนี้เนาะแมนซี่ผาสุด,สดโอ้อันนี้ซ้องเลยนองมาอกาอยู่วะา่ะนั่งเปยนั่งเนื่อยแมนวะเอ้ยนั่งนั่งยัางก่อนนั่งเซยใช่นองจกมากอยู่บ่านองจกะาเออหันดีสองสองคนนี่เป็นไอ้น้อยนองเพื่อนเพื่อนลังน,น้อยนนะแบบว่า <c oughs> คนที่ถูกหยากาะเดียวจังหน่อย จะนายพาไก่ไปเบื้องฮึ้นจะนายเด้อหลังจากซื้อไกหายเครื่องไมเฮียนเนี่ยน้อเนาะเฮียนเก่งเลยนี่น้องคนนี้เดี๋ยวถาซื้อจะนาเจีอีองก่เนาะน้องนเนาเอวมาจะใช้พวกเจ้ามาจะใช้เบาไทยนัครจใสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดค์าสี่บ่ ขาดสี่คนน้องเฮียพี่เนาะใครขาดชื่อจังไรนมุกดาโอ้เพิ่นขาดชุนไปใส่เลยเนาะสิได้เป็นน้ำแน่ๆนี่ถ้าป๊อปก็ถามยังไงขาดถามัรนั่งค้ำนั่งมุกดาเพิ่นไปใส่ได้เพิ่นขึ้นให้มาจักเนาะนั่งมุกดาไปจุบมาจุบยังจุบปลานั่งมุกดาจุบปลาถามัรไปใส่ เมื่อไห้ถัาป๊อปเด้ค่ะนั่งอันหนึ่งไปนั่งอีกคนหนึ่งเด้ค่ะ<า>อยู่หน้า,นาบ่าเป็นไห้เป็นหน้าเนาะเออเดี๋ยวอัอนนี้นักเรียนมาๆเดี๋ยวเกอกยสิผากเสือไว้กับคู่ให้คู่แจกซัก ไ่ได้อ่ได้้อรอน้อเห็นพออยู่บ่เห็นเห็นรกตอนนี้เขากะสีมาเอาเสือมาแจกน้องๆน้องเห็นทัวบ่เห็นัวู่บออ่อนเห็นเห็นัวบอออ็นเียเดียวเอาผู้ชายกนาสงก่อนบอกมัน่เห็นดีย่วางกมาลโลเอาไปดังกันเลอ่า

กระอาเเพิ่นยืนถาพือดีพอกอันนี้ดิเอาเสือนาะเอาเสดาไม่ามาเกอาว่าสองสายฝนเอาเสือเกืสดจังไว่ิ่ืดังเเสือเท้าือเท้าวะนี่ถูเอาถูเอาขอบใจเด้อขอบใจอ่าขวบิ ว,ว,วันไหนอาผ <se anak lonely> ู้เอาขอใจเป็นเรื่องดีอเสียเสียน้ำล้างกี่ไเตัวเสียน้ำเสียเบ้อแต่ก่อนนะเบ้อแล้วส่งฮะเสียยีีเอเสียเาเสียเอเสียนั่งเสียนั่งเสียอ่าจะมาเม้เื่นเนาะูเอาเสียใเสียเสียนั่งเสีย งนบ้าหน่าเสียือเอ้าน่งี้งโลขารีตัวนี่ขาิกโนี่ว่าคนจเรียกคุรอยนังิกี้นั่งครับเผันั่งข้านั่งดบปล่าโยาให้คู่เอาไ้ให้เนาะมุกดามุกดานั่งมุกดาผั กอกเค๊อกกเล็ขาดโอ้ขาทุกอย่างได้ให้ย่อให้คนี่บกขาจอทอนัทโบนัทมาสเดินโบนัทมเทว่าเลยเทว่เจะวะอ่าแต่เด็นสินี่ยปีก็ย่างก้อนสิเาไว้กอนก้อนเทียบเลยน

บอได้พีโอ้ขนาดท่านขนาดนี่ออกมาพอดีเพราว่ามันข้าอใหเยเออคสอะไรตอองปค่สูงแค่เออต้องวัดกระดาษนาดท่หาจะเอาชุดกรไดาวาดอะไรวาใส่ข้อวัดใส่ข้อใส่ข้อใส่ข้ค่ะเดสินถพรพะว่ามันเนน้อยเนาะมันใหญ่ของกออะไรท่านมานุกอดีเขามีแต่วานใหญ่ข้อกคอตัวนี้ บไ้ขนมได้เป็นยังไงจังนะบอ้ขนมได้ก็ตงแกะน่ะเอาแกะมึงชุกขาลุงกระลงนี่รเลข้างอยู่รบเสียข้างนก็ลุงสูงหน่อยบ่อลสูงหน่อยนี่วะนี่น้องผมแกะแกะอะไรรนองอันนี้มาว่าสินลาะอันนี้้องให้นะอยังยังตายสินประไ่ได้สินอาะ่ต้องเรื่เอาคุณ

ເ <N> ອ <tan> ົາດຸງເດີ້ດາປີ້ແດ່ຊູນັ້ນໂອ້ໂພດໂພດໂພສື້ນສົືຕະດນຕສົຫນ แต่กโบเป็นยังเนาะเพื่อเผื่อหน่มใหญ่เนาะอนให้สินุงปีนัเนาะทำมันเอาเสื้อละสนทะเลาะเลยเนาะหอยน้องพอดีทะเลาะกิ่เนาะเนาะเสื้อี่แห้งแบบว่าพอดีวทุกคนเนี่ยใช่เลยดัสองคนทำให้หนอ่มารเลาะ น้องซุปบั้งเสีอนี่พอดีพอดีว่าทุกคนใช่ใ่เอาผาน่าอีเดียบร้อยดีจังน่าใหญ่แน่กับโบเป็นยังน้อเผือเล็กหน่อยเขาเหญ่เสือน้อเป็นยังเนาะอนติ่สอง พอดีเล้วพอดีเหละเพื่อเอาเสื้อสินเขหนึ่ก็พอดีร้องกับสินคนหน้าใส่งนดใส่ะว่าเสื้อมันอ่ะเนาะเสื้อมันมันยังอันนั้นยังเป็นเดี่ยวมันเด้อยมันเด้อยอยากยุ่งไงสะอาดใส่ใช้สินก็สะอาดได้อันเดียตัวนี้เป็นสินเก่าเนาะตัวนี้พี่เนาะสินใหม่ขาใส่สินใหม่กับป้ามา ง่ายเลยเนาะง่าดเลยเน,นานนนะอ่ะพี่ดาเนาะพี่เออรายกาตอนนี้พี่ไม่กับยายเดียบปลอยเยนาะหลายเบิร์ทนะุกคนเนาะงหอยนองนักเรียนมีสิพาขนเนาะอันดีสิพาคนก็นกนไดนะ้เนาะเพื่อนนี่เป็นน้องมี่อันนั้นเนาะคุณยายใจดีเนาะน่ะดีน่ะเราอันนี้เนาะเราแบบว่า หน่าดิหนาเนาะเราให้ของควันเล็กน้อยนักเรียนเนาะเป็นสูตรนักเรียนเนาะหอยน้องคนละสูตรเนาะหอยน้องนเด็กกะเสียหายน้องๆนักเรียนขอบใจเนาะเดี๋ยวแกนำหนึ่งทั้งสามขอบใจเพิ่นเด้อหนึ่งสองสามขอบใจเพิ่อ่าเพราะว่าพีใหม่เขากับมาห้องเรียนบานหัวรูไลยมือเลยเนาะเขากับมาลายลายเถื่อนเนาะหอยหน้อ แล้วเฮาก็ให้น้องๆแล้วเฮาก็สิได้เมื่อเนาะค่ะพี่น้องปาโลปาดีใจบ่หลายสุดใหม่โดยอ่าตั้งใจเฮียนเด้อโดยไปเนาะพี่น้องตอนนี้เป็นหลังจากที่พี่มเอาเสือให้น้องๆนักเรียนแล้วเนาะเอาเสือกับิกับสเนาะดีใจเฮาก็ไปได้แล้วเนาะ แต่ว่าปีใหม่เคยเคยพาบาซุกไปเนาะในสองบาซุกเนาะมาลาคนอินดีถ้าพายอยากไปเบ่งกับไปเบิ่งเน้อพาหน่องสองคนไปเบิ่งเพื่อนเนาะแล้วก็เมื่อไหร่ปีใหม่ก็ได้สิพาหน่องๆไปให้เอฟซีของปีใหม่เบิ่งอีกเนาะเพื่อว่าพายที่ยังบูธไหนเห็นเพื่อนน้องในสองบาลาคนอินดีกับมาเนาะกับเบิ่งในช่องปีใหม่ติดต่อง, er งี้เลยห่วงกันซองเอื่อยน้องเนาะตาพาไปเบิ <exams> ่งเพื่อนน้องๆ ซื้อเสียกบเปียเนาะซ่องเนาองหลังจากตอนนี้เป็นพักเลนเนาะน้องเป็นพักออกเลนนะกันเลยมีเวลาว่างเนาะก็ก็เลยให้น้องๆพา,ไป,าไปเบิ่อนซองไงยเนาะไปเบื่อแล้วลาเบื่อข้างหน้าหัว รายการตอนนี้เขาก็มาเพื่อนห่อเพื่อนเนาะน้องเสี่ยกับน้องเปียเนาะมี่นอ้องดีเพื่อนของน้องเนาะเดี๋ยวเขาขออนุญาตขึ้นไปเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะแม่แม่เขาเจะไปหาเนาะเนลยเขาอนุญาตขึ้นมาเบิ่งเลยเด้ดอดีแยงของน้อง

ดูไปแล้วก็ได้เพือนของน้องสองคนเนาะน้องๆพี่ใหม่นี่เจหลังจากที่ให้เสือนักเรียนแล้วก็ได้ลองผ้ามาเบิ่งเพื่อนน้องๆสองคนยูห้องปอด้ยปสองปหนึ่งปหนึ่งปสองสองไอ้หน่องน้องคนนี้นะเพื่อนของน้องๆทางนี้เป็นซาดเนาะท้างในเป็นคีไฟท้างเรียนข้องหนังเป็นตะหมอด้วย เดพ่อแม่ให้ไห้บอพ่อแม่ให้ด้านให้แล้ก็เช่าเขาหน่อยเดียวโอ้อับจ้างเขาคนน้ำเขาเขาให้เพราะอะไชื่อโอ้พ่อแม่รับจ้างคนมัน่นแล้วก็เซาเซาให้เขาเฮ็ดมั่นบ่มั่นน้อยเดียวดอกในช่องตดนะัดเนี่ยโอ้ให้แล้วหน่อยบอโอ้ประมาณนี้น้อยน้องพามาเยี่ยมเพื่อนเนาะ น้องเปียกับน้องเสียหลบกวนเวลาคู่พิ่นซ้อนเนาะปะเมื่อค่อนุญาตถ่ายเข้าไปในหน่อยนึงเด้อข้างในขือนอ่ะน้องหอยเห็นมั้ยล้างข่ากะมุ่งด้วยอันนี้เน้องหอยเห็นมั้ยมุ่งด้วยใบใบอันนี้แล้วก็ขี้ไฟเนาะ พี่ไม่ทมน้องย่างนี่มาตอนเสากินข้าววันยังกินเผากับตมหมักแตงเนาะพิ่ไายจะพากอนเที่ขาบอบอกโบเห็นบอกโดดบอกโดดบบเห็นนั่งเก่งไหมกับโบเห็นโอเคี่ยวแบบอ่ะอืมกดเลยกูกดแต่โดนรายการมือนี้ก็เป็นมือต่อมาเนาะพี่น้องหลังจากที่พี่ไม่ได้เอาอันนี้ เครื่องเนาะไปแจกน้องๆน่าเชียร์น้องไฮน้นอ,นองรวมทั้งเวนเชียรมีสิบห้าคนเนาะพี่ใหม่เอาไปแจกสิบห้าสูตรน,อนอ้องไฮน้องหมื่บ้านนี่ตอนพี่ใหม่มากก็บอบ,บีกอะมาหาเทื่อนเล,นเลยกะลืมอบิดคลิปน้องไฮน้องเฮ็ดเบียกเฮ็ดเบียกเทื่อนแล้วเอ้ยก็เลยลงน,ะอนอง้องไฮน้องหมื่บ้านนี่เป็นวันที่สามสิบเอ็ดน้องบ๊อบเนาะเมือ่อนี่ก็เป็นวันที่หนึ่งน้องไฮน้องสบายดีปีใหม่เด้อเพื่นพี่น้องปีใหม่วันใหม่เนาะปีนะี้ก็เป็นปีใหม่หลังจากที่ผ่านมาแล้วปีหนึ่ง เนาะแต่กามือในกระตองขอบคุณเนาะขอบคุณได้เลเด้อขอบคุณขอบใจเนาะหน่ลีนาเนาะที่เราอันนี้เนาะส่งเงินมาให้เนาะให้น้องส่งเงินมาให้หนึ่งร้อยเหรียญสื่อสุดนักเรียนเป็นของขวัญปีใหม่ให้น้องๆนักเรียนบานพูดเนาะขอบคุณหนาลีนาได้เลเด้อในหน้าเพื่อนกัได้ส่งเงินมาสมทบทุนอันนั้นคือกันเนาะอันนั้นน่สมทบทุนในการส่งเงินใหม่เนาะหน้าเพิ่อนกับฟาร์มาเนาะเฮ้ยเนาะแล้วก็มือนี้เพิ่อนกับฟาร์มา สื่อสุดให้น้องๆนักเฮียนเนาะเป็นของขวัญปีใหม่นะขอบคุณอีกเขื่อนหนึ่งเนาะขอบคุณนันดีดาไลเดอร์ได้เด้อเ,เอ็มสมาคับเกิดขันขอบคุณเนาะขอบคุณ,คณพ่อแม่พี่น้องไลไลเด้อที่เขามาติดตามฮับสม้มเนาะเฮียเนาะขอบคุณไลไลเด้อขอบคุณที่อยู่น้ำกันมาจนถอดปีใหม่เนาะเฮียเนาะปีใหม่เนาะสบายดีปีใหม่กนะนะขอใหท้ทุกๆคนเนาะมีสุขภาพแข็งแรงเนาะวันใหม่ปีใหม่กะแบบว่าให้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะให้รลำรวยเงินทองให้แบบว่ามีแต่ความสุขมีแต่ความิ้มทุกๆเื่อเนาะเฮีพี่น้อง กสำหรับคลิปนี้กับิได้จบเพียงสัานี้เนาะพี่น้องขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมเนาะ,ะเจอกันใหม่เนาะพี่น้องคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย